สวัสดีค่ะ Welcome to LearningTree ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LearningTree นะคะ พบกับครูพิมพ์ค่ะ วันนี้นะคะ นอกจากที่เราจะทำงานที่บ้านกันแล้วนะคะ ในยุคสถานการณ์โควิดนะคะ โควิด fever นะคะ เรานะคะก็สามารถที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะ ที่บ้านได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูพิมพ์อยากฝากให้ทุกคนนะคะที่นะคะว่างๆนะคะ หรือว่าอยู่ในช่วงยุคโควิด fever ตรงนี้ใช้เวลาและก็ใช้ทุกวินาทีให้เป็นประโยชน์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นครูพิมพ์ก็เลยจัดสรรนะคะนำคอร์สออนไลน์ดีๆนะคะ ที่ทุกที่ครูพิมพ์เนี่ยตั้งใจสุดๆนะคะ มาฝากทุกคนนะคะ นั่นก็คือคอร์สกำจัดจุดอ่อน Conversation นะคะ ใครนะคะที่ไม่สามารถนะคะที่จะเรียบเรียงประโยคในการพูดได้ ไม่เข้าใจนะคะว่าพูดปฏิเสธยังไง จะถามฝรั่งหรือถามชาวต่างชาติเนี่ยถามยังไงนะคะ ต้องคอร์สนี้เลยนะคะ เป็นคอร์สพื้นฐานที่จะทำต่อยอดให้เราเนี่ยสามารถไปเรียนรู้ในเนื้อหาที่ยากขึ้นได้นะคะ ใครที่ว่างๆนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะนักเรียนที่ต้องไปเรียนนะคะ ก็ไม่สามารถไปโรงเรียนได้ใช่ไหมคะเรียนเราก็มาเรียนกันที่บ้านเนี่ยแหละค่ะ ด้วยคอร์สออนไลน์ของครูพิมพ์นะคะ ซึ่งคอร์สเนี้ยเราจะเข้าใจในเรื่องของ is am are นะคะ what were นะคะ การทำประโยคปฏิเสธเป็นยังไงนะคะทำยังไง การสร้างประโยคคำถามต้องทำยังไงนำอะไรมาวางไว้ข้างหน้านะคะ แล้วก็ยังมีการใช้นะคะรูปอดีต ปัจจุบันอนาคตนะคะ ซึ่งนักเรียนอย่าลืมว่าการพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต แล้วก็อนาคตนั้นนะคะ รูปแบบของประโยคไม่เหมือนกันเลยนะคะ อดีตเราก็จะใช้กริยาช่องสองใช่ไหมคะในการพูดประโยคบอกเล่านะคะ แล้วก็อันแล้วก็ปฏิเสธนะคะ ก็ต้องใช้ did not ในการสร้างประโยคปฏิเสธใช่ไหมคะ แล้วก็คำถามก็ต้องนำ did มาวางไว้หน้าสุดของประโยคในการสร้างประโยคคำถาม แต่ในทางกลับกันใช่ไหมคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ ก็จะใช้กริยาช่องที่หนึ่งนะคะ ถ้าเป็นปฏิเสธก็เติม do not หรือ does not เข้าไป แล้วก็คำถามก็นำ does มาวางไว้หน้าสุด หรือ do มาวางไว้หน้าสุดของประโยค เพื่อสร้างคำถาม เห็นไหมล่ะคะ แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะคะ ซึ่งคอร์สนี้กำจัดจุดอ่อนเนี่ยนะคะ จะช่วยเราได้เยอะเลยทีเดียว อีกทั้งนะคะก็เน้นการฝึกพูดสนทนาด้วยนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด สิบสอง บทสนทนาด้วยกันในคอร์สนี้ให้นักเรียนมาฝึกกันนะคะ ซึ่ง สิบสอง บทสนทนานี้จะต่อยอดให้ทุกคนเนี่ยได้ประโยคเป็นร้อยร้อยประโยคเลยนะคะ ซึ่งมีเทคนิคต่างๆมากมายนะคะ ที่จะทำให้เรานำความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดได้ด้วยตนเองนะคะ ซึ่งใครสนใจนะคะแล้วก็อยากได้ความรู้จุใจในยุคโควิด fever นี้นะคะ ทำวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ ได้รับความรู้เต็มเปี่ยมตรงนี้นะคะ ติดต่อหาครูพิมพ์ได้ที่ ไลน์ แอดตรงนี้นะคะ หรือนะคะที่ Facebook ของครูพิมพ์ชื่อว่า LearningTree นะคะ แล้วก็ครูพิมพ์ก็มีความรู้ดีๆ ฟรีๆนะคะ มีประโยชน์กับทุกคนมาฝากทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อว่าฝึกพูดภาษาอังกฤษกับครูพิมพ์นั่นเองนะคะ ใครที่สนใจนะคะ หรือต้องการสอบถามภาษาอังกฤษนะคะ หรือเรียนคอร์สออนไลน์กับครูพิมพ์ ติดต่อหาครูพิมพ์ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ Goodbye.